Mouth holiday.
Mm.
Chill mouth.
Looking down, unaware of the world. What a strung out, beautiful girl. And Donna's holding a sign. Could use a little help here. She's aware in her own little way, fading in and out of the day. As she sits there in shame, and she wonders, can you take? Can you take? Can you take me lower? Can you take? Can you take? Can you take me over? Feeling too much pain to defy. The disease is deep in her eyes, so she might as well drown in the thing that saves her. She recalls that.
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะฟุกอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่งที่หลาย ๆ คนมาท่องเที่ยวกันค่ะ ต้องไปถามคนที่เขาอยู่ที่นี่และเป็นผู้จัดการที่นี่ค่ะ คุณลุงเทิดศักดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
คุณลุงคะที่นี่เรียกเต็ม ๆ ว่าอะไรคะ
เรียกธารน้ำร้อนบ่อคลึงครับ
ธารน้ำร้อนบ่อคลึง
ครับ
มีมานานแค่ไหนแล้วคะคุณลุง
ก็รู้จักกันมานานแล้วแต่ว่าเป็นรู้จักในเชิงท่องเที่ยวเมื่อสักประมาณยี่สิบปีมานี่เองฮะ
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ
นะคะ แล้วคุณลุงมาอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้วคะ
อยู่
นับ
ปี
ทั้งชีวิต
สี่สิบปีแล้วมั้ง
อ่ะนะคะ แล้ววันนี้คุณลุงจะพาเราไปดูตาน้ำร้อนใช่ไหมคะ เป็นแหล่งธรรมชาติเลย
ใช่ครับ ใช่
ที่มีอยู่ในบ้านเราไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่น
อ๋อครับ
มาอาบน้ำแร่
ครับ มีให้อาบ
แช่น้ำร้อนที่นี่
มีให้
อ่ะคุณลุงพาหนูไปชมหน่อยนะคะ
อาเชิญนะเชิญไปชมแหล่งธรรมชาติที่เกิดของน้ำร้อนนะฮะ
ไปทางนี้เลย ค่ะ
อันนี้ฮะครับ
เห็นบอกว่าน้ำในลำธารเนี่ยชาวบ้านใช้ดื่มด้วยเหรอคะ
อ๋อใช่ฮะ ก็ต่อท่อไปเป็นประปาที่สูงลงที่ต่ำ
อ๋อ อ๋อแล้ว
น้ำนี้ใช้ประโยชน์ได้หลายทาง
แล้วมันไม่อันตรายใช่ไหมคะ
ก็ในนี้ไม่มีแร่ธาตุที่เป็นอันตรายเลย
อ๋อมีการพิสูจน์มาแล้วเรียบร้อย
พิสูจน์มาแล้วฮะ
แล้วก็อยู่มาเป็นเวลานะยาวนานมากเลย
เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน
ค่ะ
พอสมควร
นี่ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมคะ
นี่ฮะตรงข้างหน้านี้ก็คือ บ่อน้ำร้อนตาน้ำร้อนที่ผุดออกมา
ส่วนใหญ่เขาจะเริ่มแช่กันตรงไหนคะคุณลุง ข้างล่างสุดหรือว่าตรง
ข้างล่างฮะแถวนี้เราเป็นที่สำหรับศึกษา เที่ยวชมศึกษาหาความรู้
อ๋อ
สัมผัส
ข้างบนสุดนี้เป็นที่สำหรับศึกษาหาความรู้
เออครับ
แล้วก็ชม แล้วก็เขาเรียกว่าถ้ามีอะไรผิดปกติหรือผิดสังเกตก็ดูได้จากตรงนี้
อ่า
มีไหมคะที่น้ำไม่ผุดออกมา มีบางเดือนไหมคะ หรือว่ามีตลอด
รู้สึกโชคดีนะฮะยังไม่เจอปรากฏการณ์นี้เลย แต่ว่าถ้าลดน้อยลงไปบ้างเนี่ยกรณีเดือนมีนาเมษาอะไรเงี้ยซึ่งอากาศซึ่งเป็นฤดูแล้งเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ก็ก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าปริมาณน้ำลดลงไปบ้าง
อุ๊ยแต่มีไอร้อนๆขึ้นมาเลยค่ะ
แต่ไม่มีไม่แห้งฮะ
ตรงนี้ก็คือเป็นตาเลยนะคะ เป็นตาน้ำร้อน
เออฮะบริเวณนี้ฮะเป็นตาน้ำนะ
แต่ตรงนี้จะร้อนมากหน่อยเหรอคะ
ร้อนมากที่สุดเนี่ยแถวๆนั้นลองมือจุ่มดูได้ฮะ
ต้องจุ่ม <laughs> จุ่มลงไปมันจะลวกมือหนูคุณลุง
รับรองไม่ลวกแต่จะรู้สึกว่ามันร้อน
อ่ะตรงนี้อะตรง
นับหนึ่งสองสาม
โอ้ร้อนร้อนแค่ตรงแค่ตรงนี้เราบางทีเรายังใช้ชงกาแฟเลยนะคะ
เออแต่แล้วไม่ไม่พอง
Looking down, unaware of the world. What a strung out, beautiful girl. And Dawn is holding a sign. Could use a little help here. She's aware in her own little way, fading in and out of the day. As she sits there in shame, and she wonders, can you?
คุณลุงคะน้ำร้อนแบบนี้ค่ะ หรือว่ามาจากน้ำแร่แบบนี้ค่ะ
ครับ
มันจะช่วยอะไรกับร่างกายเราบ้างเหรอคะ
อ๋อคือ ปกติน้ำร้อนทั่วไปเนี่ยอาบแล้วมันก็ ทำให้เลือดลมไหลเวียนสะดวกนะฮะ
ค่ะ
และโดยเฉพาะที่อันนี้มันก็เป็นน้ำแร่ซึ่งเรียกน้ำแร่ได้เลยเพราะว่าขึ้นมาจากชั้นใต้ดิน
อ๋อ
มีแร่ธาตุเป็นส่วนประกอบก็น่าจะ
อ๋อ
บังเกิดผลดีต่อร่างกายมาก ขึ้นนะ
อืม ก็ทำให้เลือดนั้นไหลเวียนดีขึ้น
ครับ
เมื่อกี้ที่เข้ามาค่ะ เสียค่าเข้าคนละห้าบาทเท่านั้นเอง
อ๋อใช่ครับ
ทำไมถึงแบบ ราคาที่แบบไม่แพงเลยคะห้าบาท
อ๋ออันนี้คือ เราเก็บห้าบาทใน ระยะตั้งต้นตั้งแต่สมัยที่ การท่องเที่ยวที่นี่คนยังไม่ค่อยจะรู้จัก เราก็เลยยืนราคาเนี่ยไว้เพราะว่า
อืม
ก็คนทั่วไปก็สามารถจะเข้ามาได้นะฮะ
ผ่านมา ยี่สิบ ปีก็ยังราคาเท่าเดิม
ก็ครับ <laughs> เป็นค่าถือว่าเป็นค่าดูแลรักษาสถานที่นะฮะ
อื ม ใจ อ๋อ ใจดีมากๆเลยห้องน้ำก็ให้เข้าฟรี
ครับ
แล้วก็อะไรนะ
อ๋อครับก็
เอ่อ แช่เท้าก็ให้แช่ฟรี
อ๋อครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะอาบน้ำแร่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่
อาบน้ำร้อนอย่างเงี้ยค่ะ อาบน้ำพุ
ฮะ
เอ่อ ก็มีเสียค่าบริการ
อ๋อแล้วก็เก็บคนละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทก็นิดเดียวจริง
สำหรับสระ สำหรับสระน้ำแบบโรงแรมนะคล้ายๆกันนะฮะ
ๆเหรอคะ
แล้วก็อีกอันนึงก็สามสิบบาทสำหรับสระน้ำที่เป็นธรรมชาตินะฮะ
อ๋อ
มีให้เลือกทั้งสองแบบฮะ
อ๋อ แล้ว แล้วมี เวลาที่จำกัดเอาไว้ไหมคะคุณลุง
เราก็ไม่ได้จำกัดเวลาของลูกค้านะแต่จริงๆน้ำร้อนที่แช่สักครึ่งชั่วโมงนี่ก็เริ่มรู้สึกว่ามันชักจะ
โอเคแล้ว
พอ
ตัวเริ่มแดงๆแล้ว
<laughs> มือชักเหี่ยวเหี่ยวแต่ตัวเนี่ยแดงแน่
อ๋อ ค่ะ
ตัวแดงฮะ
คุณลุงแช่ทุกวันไหมคะ
ก็พยายามจะแช่ทุกวันแต่ตอนนี้บางวันมันไม่ว่างก็เลยเว้นระยะไปหน่อย
อ๋อ นี่เราสองคนเดินขึ้นภูเขามานะคะ อาจจะมีเสียงแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงบ้าง เริ่มจะหอบกันบ้างแล้วนะคะ ก็ฝนนี่ฝนก็เริ่มตกด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเรา
เออวันนี้พอดีฝนมันลงกัน
เดี๋ยวเราจะไปดูตาน้ำร้อนกันนะคะ
อีกอีกไม่ไกลนะเกือบจะถึงอยู่แล้วเนี่ยอีกสักหน่อยนึง
อีกนิดเดียว อืม วันหนึ่งมีคนมาเที่ยวมาชมเยอะไหมคะคุณลุง
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เยอะครับถ้าวัน จันทร์ศุกร์นี่ก็ ก็น้อยหน่อยฮะก็เป็นวันที่เราเตรียม
อืม
เตรียมสถานที่อะไรต่างๆพวกนี้เคลียร์เคลียร์สถานที่
อืมได้เคลียร์ด้วย
ครับ
ค่ะ มีแบบ ข้อห้ามไหมคะที่แบบว่า ห้ามทำที่นี่
อ๋อข้อห้ามสำหรับน้ำร้อนอันนี้เหรอฮะ
ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอย่างเช่น
อ๋อ
ห้าม สำหรับคนที่ท้องหรืออะไรประมาณนี้มีไหมคะ
อ๋ออันนี้ข้อห้ามคือมันเป็นหลักการอาบน้ำแร่ดีกว่านะ
ค่ะ
ว่า <coughs> ว่าการอาบน้ำแร่เนี่ยโดยเฉพาะคนที่ยังไม่เคยชินกับการอาบน้ำร้อนน้ำแร่เนี่ย
ค่ะ
ก็ให้แช่สักสิบนาทีก็ขึ้นมาพัก
อ๋อ
เพราะว่าถ้าแช่นานเกินไปเลยนี่ยาวไปนี่ไม่ก็
ไม่ใช่ว่าแช่นานไปเลย
เคยปรากฏว่ามีอาการเป็นคนเป็นมีอาการเป็นลมอะไรต่างๆพวกนี้มี
อ๋อ คือร่างกายปรับ
หลักปรับตัวไม่ทันเออครับ
ปรับอุณหภูมิไม่ได้อื ม
อันนี้ญี่ปุ่นเขาก็เตือนเหมือนกันนะ
ค่ะ พูดไปเลยค่ะเดินไปเลยค่ะ
อ๋อ
ธารน้ำร้อนบ่อคลึงนะคะ ที่เราได้เห็นอยู่ก็คือเดินทางไปเนี่ยบอกตรงขึ้นไปจากซีนารีเจอสามแยกแล้วให้เลี้ยวขวาค่ะ แล้วก็ขับรถตรงขึ้นไปอีกเล็กน้อยนะคะ สังเกตซ้ายมือจะมีป้ายธารน้ำร้อนบ่อคลึง ลักษณะจะเป็นลำธารเล็กๆค่ะ แล้วก็มีน้ำไหลซึมออกมาจากทางตาน้ำใต้ดินไม่ขาดสาย ถ้าขึ้นไปดูที่ต้นน้ำอย่างที่เราขึ้นไปนะคะ ก็จะพบก้อนหินใหญ่เล็ก แล้วก็เรียงรายกันไปมาค่ะ ดูสวยงามตามธรรมชาตินะคะ มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาตระนาวศรี มีน้ำไหลตลอดปีค่ะ อุณหภูมิของน้ำจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ไม่ร้อนมากพอที่จะต้มไข่สุกได้ บริเวณต้นน้ำนะคะ ก็จะมีบ่อแยกเก็บน้ำไว้ให้ชาวบ้านได้ดื่มได้กิน จากบ่อดินทางด้านล่างก็สามารถเดินไปที่ต้นธารน้ำร้อนได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ธารน้ำร้อนนะคะ ก็เป็นสถานที่ของเอกชน ผู้ที่ค้นพบก็คือนายประยูร มนยะ มนยกุลนะคะ ซึ่งจะเปิดบริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เปิดตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดตั้งแต่ แปดโมงถึง หกโมงเย็นนั่นเองค่ะ ค่าผ่านประตูนะคะ ก็คนละ ห้า บาทค่ะ ค่าอาบน้ำแร่บ่อกลางแจ้งคนละ ยี่สิบ บาทค่ะ สระกระเบื้องนั้นคนละ ห้าสิบ บาทนะคะ ใครอยากจะมาที่นี่ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก ค่ะ
คุณลุงคะตรงข้างหลังเรานี้ก็คือเป็นบ่อน้ำร้อนที่คุณลุงต่อท่อมาจากตรงทานเมื่อสักครู่
ใช่ ใช่ใช่
ที่เราได้เห็น ต่อมาเห็นคุณลุงบอกว่าระบบประปาที่เนี่ยก็จะเป็นใช้จากทานน้ำร้อนนั้นหมดเลย
ถูกต้องครับใช่ฮะเพราะ
ระบบน้ำที่นี่เป็นอย่างไรหมดเลยทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยฮะ เพราะเนื่องจากว่าแหล่งน้ำอยู่สูงกว่าแล้วเราอยู่ในพื้นที่ที่ต่ำกว่า
ต้องใช้ตัวปั๊มอะไรไม่ต้องใช้เลย
ก็เลย ไม่ต้องฟังมาเพราะมันน้ำมันไหลมาโดยธรรมชาติ
ไหลลงมาธรรมชาติ
แกวิตี้อยู่แล้ว
ค่ะก็ไหลลงมาจากภูเขา
ครับ ครับ
ไหลลงมาเป็นตาน้ำแล้วก็ไหลลงมาเข้าท่อด้วยแล้วก็แบ่งออกมาทางด้านนี้
เข้าท่อ แบ่งเข้ามาในสระน้ำอันนี้
แล้วก็มีทางด้านนู้นก็มีแช่เท้าด้วย
ใช่
ทางด้านนี้สำหรับการอาบน้ำแช่น้ำแช่น้ำ น้ำร้อนเรียกน้ำร้อนใช่ไหมคะแช่น้ำร้อนแบบนี้
น้ำร้อนใช่น้ำร้อน
คิดค่าบริการแพงไหมคะ
อันนี้ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทมีกำหนดชั่วโมงไหมคะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง
ก็เราก็ไม่ได้กำหนดชั่วโมงอะแต่ส่วนใหญ่สังเกตคนอาบคง คนหนึ่งนะไม่ค่อยถึงชั่วโมงอะ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
สามสิบนาทีสี่สิบนาทีก็รู้สึกพอสมควรนะ
อ่าก็พอแล้วเห็นคุณลุงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือบางคนเนี่ยก็อาจจะช่วยบำบัดโรคได้
ครับ
อาจจะไม่ได้หายขาดแต่ว่าช่วยบำบัดให้เบาบางลงได้
อันนี้ก็เคยได้ยินจาก ปากของลูกค้าที่เขาพูดมาให้เราฟังนะเออมันก็ถ้าจะจริงเพราะเนื่องจากว่าน้ำร้อนเนี่ยมันทำให้
เลือดเลือดลมไหลเวียนดีอืม
เลือดลมไหลเวียนระบบการสูบฉีดโลหิตของร่างกายดีเส้นเลือดขยายตัว แล้วก็ทำให้อะไรต่างของร่างกายเนี่ยมันเคลื่อนไหวได้ได้ดี
อืม
นะหรือมันอาจจะดีกับบางคนก็ได้อะไรเงี้ย
อ่าไขข้อก็จะแบบอาจจะแบบ
อืม
ไขข้อดีขึ้น
เอ่ออาบมัน
หรือบางคนที่อาจจะเป็นแบบภูมิแพ้ ที่ผิวหนัง
อืมกรณีภูมิแพ้ก็ก็คิดว่ามีส่วนช่วยนะเพราะว่าอุณหภูมิที่มันร้อนเนี่ย
ก็ช่วยได้
มันทำให้ร่างกายเรา ปรับตัวเพราะคนภูมิแพ้มักจะ พอเจออากาศเย็นเจออะไรแต่อะไรเนี่ยจะออกอาการอะไรเนี่ยอันนี้ความร้อนเนี่ยหรือแม้แต่ว่า
อืม
เราไปออกกำลังกายให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นมามันก็เหมือนกับว่าทำให้ดีขึ้นแล้วนี่ได้มาโดยการอาบน้ำร้อน
อืม อื
มีส่วนนะมีส่วนช่วย
ม อันนี้เราจะเห็นจากไกลๆว่ามีไอร้อนขึ้นมานะคะคุณผู้ชมมองจากไกลๆคือมันมีไอร้อนขึ้นมาเหมือนตรงธารน้ำร้อน
ใช่
เมื่อสักครู่นี้ก็จะมีไอขึ้นมา แล้วก็มีทั้งมีเด็กๆมีผู้หญิงมีผู้ชายมีคนสูงวัยนะคะก็ได้ทุกเพศทุกวัยเหมือนกัน
ได้ฮะ
นะคะแต่ว่ากติกาก็คือจะต้องเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อน
ก็
นิดนึง
ชุดว่ายน้ำก็ไม่ไม่จำเป็นต้องต้องสากลจ๋านักอะไรเนี่ยก็กระเปงขาสั้นกระโปรงอาบน้ำก็ใช้ได้แล้วฮะ
มีให้เช่าด้วย ก็เป็นเหมือนกระโปรง อ่าหรือถ้าเตรียมมาก็ได้
เพียงแต่เรา เตรียมเอาของตัวเองมาคือเราก็บังคับว่าต้องไม่ใส่ผ้าถุงหรือผู้ชายก็อย่านุ่งผ้ากำม้าลงอะไรเงี้ย
แค่นั้นพอ
<laughs> ก็พอ
แค่นั้นก็พอแล้วแล้วถ้าใครไม่ได้เอามาก็มาเช่าได้
ครับ เราก็มีให้เช่า
ไม่แพงยี่สิบบาท
นะเรามีให้เช่าครับ
อ่านะคะก็คือตรงนี้ค่ะน่าสนใจมากแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาที่นี่เดินทางมายังไงคะคุณลุง
การเดินทางจากเอาจากกรุงเทพเป็นเป็นหลักเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็มีเส้นทางเดินทางสองเส้นคือสายพระรามสองธนบุรีปากท่อนะ
ค่ะ
แล้วก็สายเพชรเกษมนะแล้วแต่ว่าบางคนบอกว่าอย่างอยู่วงเวียนใหญ่เงี้ยก็มาสายพระรามสองจะใกล้กว่านี้
ใกล้กว่าอืม
เข้ามาที่ตัวจังหวัดราชบุรี ไม่ต้องเข้าเมือง เข้ามาที่อำเภอจอมบึงแล้วก็ต่อที่อำเภอสวนผึ้ง
ค่ะ
ส่วนกรณีรถประจำทางนี่ก็ มันยังมาไม่ถึงที่นี่โดยตรงแต่จะมาถึงแค่
ค่ะ
ตรงนั้นเขาเรียกชัดป่าหวายนะ
อืม
เราก็ต้องหารถต่อเข้ามา
อืม
ก็การเดินทางโดยรถประจำทางยังยังไม่ค่อยสะดวกนัก
ยัง นะคะก็ถ้าขับรถมาก็สะดวกเหมือนกันเพราะว่า
รถมาก็
เอ่อตรงนี้มาไม่ยากจากที่เรามาแล้วเนี่ยนะคะมาไม่ยากเลยนะคะก็
จะสะดวกกว่า ครับ
ถามข้างทางเอาได้แล้วก็มีป้ายบอกอยู่ตลอดทาง
อืม
หรือถ้าคู่มือเองก็มีเหมือนกันหรือหรือถ้าใครมีโทรศัพท์เนี่ย search เอาเลยหาได้เลย
ครับ
ธารน้ำร้อนบ่อคลึง
ใช่ครับ
ก็ขึ้นมาเลยเช่นเดียวกันนะคะมาได้ไม่ยากแล้วก็เป็นแหล่งธรรมชาติที่มาจากธรรมชาติแล้วก็ช่วยคุณได้อย่างเดิมค่ะใครที่มาไปเที่ยวแหล่งธรรมชาติทั้งหลายแหล่เนี่ยอย่านำอะไรกลับบ้านอย่าพยายามนำอะไรกลับบ้านแล้วก็ให้เขาคงอยู่ในสภาพที่เขาเป็นแบบนั้น
อ๋อ
คือบางคนบอกว่าไปทะเลนำทรายกลับบ้านไปภูเขานำต้นไม้กลับบ้าน
<laughs> อ๋อ
บางทีมันอาจจะทำให้ระบบนิเวศนั้นเปลี่ยนไปก็ได้
อันอันนี้เป็นเป็นเรื่องแปลกนะฮะเคยมีคนที่เอาก้อนหินจากบ่อน้ำธารน้ำร้อนอันนี้กลับไปแต่งสวนที่บ้านหรืออะไรเนี่ย สุดท้ายเขาต้องเอากลับมาคืน
นั่นน่ะสิคะ
เขาบอกว่าเขาไม่มีความสุขเลยแล้วก็ไม่สบายใจมันทำอะไรต่ออะไรก็ไม่ได้ดีอะไรทุกอย่างเลย
อืม
จะเป็นเพราะอันนี้ไหมอะไรเขาก็เลยเอากลับมาส่งมาคืน
นั่นเลยค่ะคุณผู้ชมคะอย่าเอาของของคนอื่นเข้ามาดีกว่านะคะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณลุงมากๆค่ะที่พาเราชมที่นี่แล้วก็ถ้าเรามีโอกาสเราจะมาแช่แบบนี้ด้วยขอบคุณคุณลุงมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ก็ เออ จริงๆอยากจะเชิญอาบเลยแล้ววันนี้
อยากจะอยากจะแช่เหมือนกันนะ คุณผู้ชมคะนี่เลยค่ะเป็นภาพบรรยากาศที่วันนี้ฟลุกพามาที่นี่ค่ะที่ราชบุรีนะคะเดินทางไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพประมาณสามชั่วโมงค่ะแล้วก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยมาเที่ยวกันได้ที่นี่วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะต้องขอบคุณนะคะเครื่องดื่มเฮอร์บิสต้าเครื่องดื่มสมุนไพรเป็นเครื่องดื่มในเครือของแม่ศรีเรือนค่ะหาซื้อได้ตามปั๊มบางจากแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วฟลุกและทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เราส่ง
รู้อะ
ในแบบของเราลงไปใช่ไหมคะคุณลุงเราส่งในแบบลงไป
ใช่
ก็แนะนำให้ลงไปแช่ขาแบบนี้ก่อน
<laughs> อ่าแล้วก็เอาน้ำลูบตัวหน่อยฮะ
เอาน้ำลูบตัวหน่อยน้องเอิร์ธนะคะน้องเอิร์ธมาใหม่เราเลยรับน้องนะคะ
วัก วักเออ เออวัก อ๋อน้องเอิร์ธเพิ่งเข้ามา <laughs> เพิ่งจบใหม่ๆเลยนะเฟรชชี่
<laughs> เขาบอกว่าใครเข้ากล้องจะเก็บสองร้อยค่ะน้องเอิร์ธโดนไปสามร้อยวันนี้
อ่าแล้วก็ค่อยๆหย่อนตัวลงไปเลย
ค่อยๆหย่อนตัวลงไป
อ่าว่าใหม่ๆมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะอยู่ในนี้ได้ยังไง
<laughs> คุณลุงคะ มันจะสุกไหมคะ
อ๋อไม่สุกสุกพอดี <laughs> สุกมาก แต่เดี๋ยวตัวจะแดง
จะเป็นแบบลวกๆใช่ไหมคะ
เป็นไข่ลวก
มีเดียมแหละ อย่างนี้ต้องนั่งประมาณกี่นาทีคะ
นั่นแหละสิบนาที
นั่งไปสิบนาทีค่ะ
นั่งพัก
เออเงยเงยหน้าไปเงยหน้าไป
เงยหน้านอนไปนอนไปทำเหมือนสบายด้วย
สบาย
เอออุปปากังนำสไตล์เออ
Looking down, unaware of the world. What a strung out, beautiful girl. And on is holding a sign. Could use a little help here. She's aware in her own little way, fading in and out of the day. As she sits there in shame, and she wonders, can you take? Can you take?